หากพูดถึงรูปร่างหน้าตาของผีปอบ หลายคนคงนึกถึงยายแก่ๆคนหนึ่ง หรือผีปอบที่มีวิชาอาคม จนใครหลายคนหวาดกลัว แต่วันนี้ หลอนไดอารี่ ได้นำเรื่องราวของลิงผีปอบตาแดง ที่ออกอาละวาดณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น จนมีคนเสียชีวิตติดต่อกันรวม7ศพ โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวเกิดขึ้นณหมู่บ้านโนนทองหมู่3ตำบลนาแพงอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น นางเข็มพร อายุ58ปี ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าที่หมู่บ้านของตนนั้น มีการเสียชีวิตแปลกๆเกิดขึ้น โดยเริ่มมีคนในหมู่บ้าน เสียชีวิตติดต่อกันหลายคน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2565 หลังจากที่มีคนเห็นลิงตัวใหญ่สีดำตาสีแดง กระโดดอยู่ข้างเสาไฟฟ้าของหมู่บ้าน ห่างจากจุดที่ลงเสากลางประมาณ200 เมตร ซึ่งลิงตัวนี้ ไม่ได้มีคนเห็นแค่คนเดียว แต่มีอีกหลายคนที่เห็นเช่นเดียวกัน หลังจากนั้น ก็เริ่มมีคนเสียชีวิตต่อเนื่องกันมาถึง3ศพภายในไม่กี่เดือน และยังเสียชีวิตต่อมาเรื่อยๆ โดยมีคนที่เสียชีวิตทั้งหมดนั้น7คน เป็นผู้หญิง1คน ส่วนอีก6คนเป็นผู้ชายทั้งหมด ทำให้ผู้คนในหมู่บ้านต้องปรึกษาหารือกัน ว่าสิ่งที่เห็นนั้น อาจจะเป็นผีปอบก็เป็นได้ เพราะตั้งแต่ศพแรกจนถึงศพสุดท้ายที่เสียชีวิตติดต่อกัน เป็นการเสียชีวิตที่แปลกประหลาด บางคนร่างกายแข็งแรง ออกไปทำงานปกติก็ยังไม่เห็นเป็นอะไร แต่พอกลับมาถึงบ้านกลับเสียชีวิต และระยะเวลาที่ผ่านมานาน ไม่เคยมีเหตุการณ์แปลกๆติดต่อกันแบบนี้เลย คนที่เห็นลิงดำตาแดงตัวนี้ มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ จึงได้นำเรื่องไปปรึกษากับพระอาจารย์บรรเทา ซึ่งเป็นพระที่ชาวบ้านให้ความเลื่อมใสศรัทธา ซึ่งท่านก็เห็นว่า ควรทำพิธีตั้งหลักบ้านตามประเพณีความเชื่อ เนื่องจากบ้านโนนทองเป็นบ้านน้อย ยังไม่มีเสาหลักบ้านตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 ทางพระอาจารย์ ได้มีการสวดทำพิธีปลุกเสกเสาหลักบ้านจำนวน9ต้น แกะสลักเป็นอักขระยันต์ในแต่ละทิศ โดยจะนำเสาหลักหมู่บ้าน ไปตั้งยังทิศทางต่างๆรอบหมู่บ้าน8ทิศ โดยจุดแรกจะเป็นจุดเสาหลักของหมู่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างทั้ง8ทิศ โดยจะมีพระสงฆ์ร่วมประกอบพิธี9รูป ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านและคนในหมู่บ้าน เพื่อปักเสาหลักตามเข็มนาฬิกา อีกในหนึ่งของการตั้งหลักหมู่บ้านก็คือ เพื่อให้เกิดความรักสามัคคีกันในชุมชน พระอาจารย์บรรเทา เจ้าอาวาสวัดโนนศิลา ได้เปิดเผยถึงพิธีกรรมความเชื่อนี้ว่า เป็นพิธีตั้งหลักบ้านหลักเมือง ตามความเชื่อที่ทุกหมู่บ้าน จะต้องมีเสาหลักเป็นสิริมงคล เพื่อปกปักรักษาคนในหมู่บ้าน ให้รอดพ้นจากภัยอันตราย และจากสิ่งชั่วร้ายที่มองไม่เห็น โดยเฉพาะภูตผีสัมภเวสี ที่ชาวบ้านเชื่อว่ามีผีปอบในหมู่บ้าน เนื่องจากมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตลงติดต่อกันหลายศพ พอได้ทำพิธีนี้ พวกชาวบ้านเองก็อุ่นใจขึ้น และเชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆจะหายไป ตามความเชื่อ ผีปอบเป็นผีที่ไม่มีรูปร่าง มันเป็นเหมือนดวงจิตไสยเวทมนต์ดำ ที่เขามาแฝงร่างเพื่อกัดกินคนคนนั้น หรือบางครั้ง มันก็แอบไปกินร่างของคนอื่นๆจนเสียชีวิตไป ซึ่งปอบ สามารถสิงสู่มาในรูปแบบอื่นๆได้ เช่น หมาดำหรือแมวดำ ที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ โดยพวกมัน ถูกมองว่าเป็นสิ่งอัปมงคล เป็นอีกร่างของผีปอบที่ใช้ออกหากิน ปัจจุบัน ความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจเหล่านี้ก็ยังมีให้เห็น ซึ่งเมื่อไหร่ที่มีการตายติดๆกันแบบไม่ทราบสาเหตุ ผู้คนก็มักจะนึกถึง และหวาดกลัวผีปอบกันก่อนเป็นอันดับแรก และพยายามส่อหาว่าใครเป็นผีปอบ หรือผีปอบตนนี้มาจากที่ไหน แม้เวลาจะผ่านล่วงเลยไปนานเพียงใด เรื่องราวความลี้ลับเหล่านี้ รวมถึงพิธีกรรมความเชื่อต่างๆก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ โดยเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ลิงผีปอบจังหวัดขอนแก่น สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ